ผลสำรวจเผยกว่า 1 ใน 3 ของนักลงทุนคาดการณ์ว่าราคาบิตคอยน์จะร่วงทะลุ 20,000 ดอลลาร์ภายในปีนี้ สำนักข่าวบลูมเบิร์กได้อ้างถึงผลสำรวจของธนาคารดอยที่ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของนักลงทุนในตลาดคริปโต โดยผลสำรวจจัดทำขึ้นในวันที่ 15-19 มกราคม ซึ่งกว่า 1 ใน 3 ของกลุ่มตัวอย่างจำนวน 2,000 คนคาดการณ์ว่าราคาของบิตคอยน์นั้นจะลดลงต่ำกว่า 20,000 ดอลลาร์ในปีนี้ ขณะที่อีก 25% กลับมองว่าราคาจะอยู่ระหว่าง 40,000 ถึง 75,000 ดอลลาร์ในช่วงสิ้นปีนี้ และอีก 10%มองว่าราคาจะคงตัวอยู่ที่ระดับ 20,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์ ภายในรายงานยังได้ให้ความกระจ่างถึงสาเหตุที่ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นถึง 49,000 ดอลลาร์ในวันที่ 11 มกราคม อันเป็นผลมาจากความตื่นเต้นจากการเปิดตัวของกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ ETF ในสหรัฐอเมริกา โดยจุดสูงสุดนี้ถือเป็นมูลค่าสูงสุดของบิตคอยน์นับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2022 อย่างไรก็ตามการได้มีการขายออกในช่วงเวลาต่อมาทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นลดลงมากกว่า 18% ทำให้ปัจจุบันเหลืออยู่ที่ประมาณ 39,800 ดอลลาร์ ติดตามข่าวสารการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network